ว้าวสร้อย RB Battle มาแล้วจ้า ไม่ได้มีแค่สร้อยนะ มีนี่ด้วยเป็น BR Crystal Ball นั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นนะน้องๆที่พี่แป้งเคยสอนไปแล้วนะ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ของ เราไปดูกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
Okay.
ให้น้องๆนะคะวิ่งมาตรงนี้เลยที่พี่แป้งเคยบอกว่ามันจะมีการโหวตนั่นเอง ซึ่งมันสิ้นสุดแล้วนะคะ กับการโหวตนะคะน้องๆน้องๆก็กดเข้ามาดูได้เลย map มันอาจจะ lag นิดนึงนะคะน้องๆเพราะว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วง final ของ map นี้แล้ว มันจะมีคนเข้ามาเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลย ของตรงนี้นะคะ เป็นของที่น้องๆสามารถทำได้นะปีกนะคะ สอนรับไปแล้วนะคะ มาตรงนี้ได้เลย RB นะคะ ตรงนี้ที่เป็น crystal ball นะ กดเคลมได้เลยค่ะสำหรับใครนะที่ทำการโหวตแล้วคนที่น้องๆโหวตชนะนั่นเอง แล้วก็สร้อยด้วยนะคะ กดเคลมได้เลยน้องๆโหวตใครมานะคะน้องๆก็สามารถเช็คได้นะคะ ว่าคนที่น้องโหวตเนี่ยชนะหรือเปล่า จากนั้นก็สามารถกดรับของ 2 ชิ้นนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยกดแบบนี้แล้วมันได้ของจริงมุ้ยไปดูกันเลยค่ะ ว้าวเราก็ได้มาแล้วนะคะกับสร้อย RB Battle นะคะกับคริสตัลบอล RB นั่นเอง ว้าวเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งนะว่าเมื่อวานเป็นวันเด็กน้องๆไปเที่ยวที่ไหนกันมา เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Okay.
บ๊ายบาย